ตรงนี้ครับผมอยากจะกราบขอโทษ พี่น้องชาวราชบุรีทุกท่าน ผมอยากจะกราบขอโทษด้วยความจริงใจ นะครับผมรู้สึกเสียใจอย่างยิ่ง ที่การสื่อสารในวันนั้นน่ะทำให้พี่น้องเข้าใจผิด ในตัวผม สวัสดีครับชาวราชบุรีทุกท่าน สวัสดีพี่น้องประชาชน ผมชัยรัตน์ ศักดิ์อิสระพงศ์ผู้สมัครนายกอบจเบอร์หนึ่งจากพรรคประชาชนครับ วันนี้รู้สึกดีใจ ตื้นใจตื้นตันใจไปอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้เห็นพ่อแม่พี่น้อง มาชุมนุมกันอยู่ณ ลานริมน้ำแห่งนี้ หรือนี่คือสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งกันยายนนี้ครับพี่น้องใช่ไหมครับ วันนี้เราได้พบปะกันที่อำเภอบ้านโป่ง นะครับ ผมมีเรื่องเบาๆมาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับ วันนี้อาจจะเจอผมในภาคเบาๆหน่อย สบายๆนะครับ อยากจะมาเล่าชีวิตในวัยเด็กให้ฟังนิดนึง ผมเกิดที่อำเภอบ้านโป่งครับที่หมู่บ้านห้วยกระบอก ตำบลเล็กๆตำบลกับใหญ่นะครับเรียนที่โรงเรียนเทพวิทยา นะครับ ตอนเด็กๆก็วิ่งเล่นอยู่ในไร่อ้อย นะครับวิ่งเล่นอยู่ในไร่อ้อยของครอบครัว ยิงนกตกปลาเล่นน้ำในลำคลองสมัยนั้นน้ำยังใสสะอาดเต็มไปด้วยปลานะครับพอโตขึ้นมานิดก็ตามพ่อแม่ไปปลูกอ้อยอยู่ที่อำเภอจอมบึง เข้าเรียนที่โรงเรียนดารุณาราชบุรีนะครับ ตอนเช้าก็ขึ้นรถเมล์ไปกับเพื่อน สี่ห้า คนตอนเย็นก็กลับรถเมล์กับเพื่อนอีก สี่ห้า คนสนุกสนานและช่วงและสมัยก่อนนี้รถเมล์สะดวกสบายมากนะครับพอโตขึ้นมาอีกนิดนึงคุณพ่อก็ส่งไปเรียนที่กรุงเทพ นะครับ ตอนไปเรียนที่กรุงเทพเนี่ยก็ยากลำบากในการปรับตัวที่จะต้องปรับตัวให้เข้ากับการศึกษาที่มันเข้มข้นขึ้นในกรุงเทพมหานคร ผมใช้ชีวิตในการศึกษาที่กรุงเทพมหานครเป็นเวลาสิบปีหลังจากนั้นก็จบปริญญาตรี กลับมาช่วยงานที่บ้าน กลับมาช่วยทำไร่อ้อยของครอบครัวที่อำเภอจอมบึง นะครับฉะนั้น ผมเป็นเกษตรกรผมเข้าใจชีวิตพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวราชบุรี เขตอำเภอจอมบึงเป็นเขตที่อยู่นอกเขตชลประทานครับ พี่น้องชาวเกษตรกรที่นั่นนะครับเข้าถึงแหล่งน้ำได้ยากมาก ขาดแคลนแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรผมเข้าใจปัญหาของพวกเขาดีการมีแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรเพื่อให้เขาสามารถเพาะปลูกได้ตลอดทุกฤดูกาลเพื่อการมีรายได้ที่ยั่งยืนนะครับมีรายได้ที่มั่นคง เอาเงินมาจับจ่ายในตลาดให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียนดีไหมครับ อีกปัญหาหนึ่งที่กำลังจะเกิด ในจังหวัดราชบุรีที่ผมเป็นห่วงพี่น้องชาวเกษตรกรอย่างมาก เป็นปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้น เหมือนปัญหาที่เกิดที่ หนึ่งหมื่น ล้านบาท แต่ปัจจุบันกำลังเกิดอะไรขึ้นครับ มีทุนชาวต่างชาติเริ่มเข้ามาครอบงำ ตั้งแต่การเป็นล้ง นะครับรับซื้อผลไม้รับซื้อมะพร้าวน้ำหอมเป็นทุนชาวต่างชาติที่เริ่มคืบคลานเข้ามา ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับ เริ่มเข้าไปปลูกมะพร้าวเองไปเช่าสวนทำเอง นะครับ ทำอย่างนี้เนี่ยเกษตรกรจังหวัดราชบุรี จะทำอย่างไรครับ ธุรกิจอีกอย่างหนึ่งที่ผมทำ ผมไม่ได้ทำแค่ไร่อ้อยอย่างเดียวเป็นเกษตรกรอย่างเดียวผมทำ เอส เอ็ม อี รับเหมาก่อสร้างด้วย ฉะนั้นผมมีความชำนาญเรื่องการลงทุนการก่อสร้าง การก่อสร้างในอบจในยุคสมัยผมผมประกาศตรงนี้กับพี่น้องประชาชนให้เป็นพยานเลยว่าการลงทุนการก่อสร้างจะต้องเกิดขึ้นด้วยเหตุและผล และสถิติที่ยอมรับได้ว่าต้องมีการก่อสร้าง ไม่ทำมั่วๆเหมือนที่ผ่านมา ทำตามใจใครก็ไม่รู้ สนองใครก็ไม่รู้เหมือนกัน สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมจะกล้าหาญที่จะดูแลเงินงบประมาณของพี่น้องประชาชนให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนเท่านั้น นี่คือสิ่งสำคัญครับที่ผมอยากจะทำให้กับชาวราชบุรีให้เกิดขึ้นในยุคของผม นะครับปัจจุบันนี้ผมก็ยังมีโรงแรมเล็กๆนะครับที่อำเภอจอมบึงด้วย นะครับ ผมทำโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งฉะนั้นผมจะเข้าใจพี่น้องที่ทำธุรกิจบริการดีธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับธุรกิจร้านอาหารที่พักรีสอร์ทผมมีความเข้าใจการที่จะทำนโยบายนะครับเพื่อยกระดับ ด้านเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวนะครับการท่องเที่ยวของจังหวัดเราเนี่ยตอนนี้มีอยู่แค่ สองพัน ล้าน ปีที่พีคพีคสูงสุดเลยเนี่ยขึ้นไปแตะถึง ห้าพัน ล้าน ถ้าพี่น้องชาวราชบุรีมีรายได้จากการท่องเที่ยวถึง ห้าพัน ล้านมีเงินมาใช้จ่ายในตลาดอย่างนี้พี่น้องว่าดีไหมครับ ดีใช่ไหมครับ ถ้าดีอย่างนั้นวันที่หนึ่งกันยาต้องเลือกเบอร์อะไรครับ โอ้โหขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ แต่ผมก็อยากจะบอกว่าไอ้ที่ผมเล่ามาเนี่ย ผมไม่ได้โม้นะครับ มันคือเรื่องจริง แต่ชีวิตที่จริงกว่านั้นคือการล้มลุกคลุกคลานในการประกอบอาชีพมาก็หลายอาชีพ ที่ทั้งไม่มีมีประสบความสำเร็จและก็มีไม่ประสบความสำเร็จเป็นชีวิตคนธรรมดาคนหนึ่งที่เหมือนพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับผมไม่ได้ประสบความสำเร็จปากกัดตีนถีบในสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บหนึ่งครับ คืออย่างนี้ครับ คอแห้งครับช่วงนี้ ต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าลงพื้นที่ และเผยพูดคุยเผยแพร่สื่อสารนโยบาย บางวันเลิกหกโมงทุ่มหนึ่งต้องเดินทางไปหนึ่งร้อยสี่ตำบลสิบอำเภอ พบปะพี่น้องหลายแสนคน แต่นี่ไม่ใช่ปัญหาครับ ไม่ใช่สิ่งที่ผมจะมาเรียกร้องขอความสนใจเรียกร้องขอความเห็นใจจากพี่น้อง และที่นี่ครับ คือที่ผมรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ที่เกิดเหตุการณ์ที่กระทบจิตใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนบนเวทีแห่งนี้ครับ ที่ผมได้ขึ้นมาเผยพยายามเผยแพร่นโยบาย พยายามมาเล่านโยบาย พยายามมาอธิบายนโยบาย แต่ด้วยการสื่อสารของผมที่มันผิดพลาดไปนะครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะเห็นแล้วหลายคนอาจจะทราบ มีคนตัดเป็นคลิปไปเผยแพร่ไม่ว่ากันครับ ไม่มีปัญหาสำหรับผมผมทนได้แต่ผมสงสารความรู้สึกของพี่น้องประชาชนครับ ที่คิดว่าผมเป็นคนที่ด้อยค่าสิ่งต่างๆในจังหวัดราชบุรี ที่ด้อยค่าการศึกษาด้อยค่าพี่น้องรพสตผมไม่ได้มีเจตนาเช่นนั้นเลยครับผมเพียงแค่อยากจะสื่อสารว่าปัญหาของจังหวัดบ้านเราเนี่ยมันเป็นเช่นไรนะครับ ตรงนี้ครับผมอยากจะกราบขอโทษพี่น้องชาวราชบุรีทุกท่าน ผมอยากจะกราบขอโทษด้วยความจริงใจนะครับผมรู้สึกเสียใจอย่างยิ่ง ที่การสื่อสารในวันนั้นน่ะทำให้พี่น้องเข้าใจผิดในตัวผมนะครับ เพื่อเป็นทันตแพทย์ที่จะมาดูแลพี่น้องประชาชนในจังหวัดราชบุรีเพราะตอนนี้ทันตแพทย์ในจังหวัดราชบุรีนะครับแพทย์หนึ่งท่านต่อพี่น้องประชาชนถึง แปดพัน คนครับเป็นภาระงานที่หนักมากจริงๆนะครับนี่คือเป้าหมายของลูกสาวผมที่อยากจะเรียนที่โรงเรียนเบญแล้วเข้าคณะทันตแพทย์ให้ได้เพื่อเป็นหมอฟันที่จังหวัดราชบุรีแล้วผมจะด้อยค่าการศึกษาจังหวัดราชบุรีได้อย่างไรครับ ผมรู้สึกเสียใจจริงๆแต่ก็ต้องกราบขอโทษที่ทำให้รู้สึกว่าผมพูดอะไรที่มันผิดพลาดไปผมต้องขออภัยผมต้องขออภัยครับขออภัยจากใจจริง โดยเฉพาะเรื่องการศึกษาครับหลานๆผมก็ยังเรียนอยู่ในอำเภอจอมในอำเภอบ้านโป่งหลานผมยังเรียนอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งมีความแตกต่างกันอยู่ครับระหว่างโรงเรียนในเมืองกับอำเภอที่ต่างห่างไกลออกไป โรงเรียนในจังหวัดราชบุรีนะครับสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ บทบาทอบจไม่ได้มีเข้าไปบทบาทในการเข้าไปจัดการศึกษาใดๆทั้งสิ้นแต่บทบาทอบจคือเข้าไปอุดหนุนงบประมาณในการจัดหาอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ยังขาดแคลนอยู่ ดูแลอุดหนุนงบประมาณบุคลากรครูที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่ยังขาดแคลนให้กับโรงเรียน นี่คือบทบาทสำคัญของอบจที่มีต่อการศึกษาของจังหวัดราชบุรีครับ ในส่วนของโรงเรียนอบจที่นายกอบจสามารถบริหารได้นั้นที่มีแห่งเดียวก็คือโรงเรียนวัดห้วยประดุก ที่ที่ผมอยากจะทำให้เป็นโรงเรียนสองภาษาที่มีมาตรฐาน มีค่าเทอมที่ไม่แพงมาก เด็กๆราชบุรีอยากจะไปเรียนที่โรงเรียนวัดห้วยประดุก เพราะโรงเรียนวัดห้วยประดุกเรียนแล้วมีความสุข เพราะมีนักจิตวิทยาดูแลสภาพจิตสภาพใจของบุคลากรและนักเรียนในโรงเรียน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในปัจจุบัน นักจิตวิทยาจะช่วยดูแลจิตใจของพี่น้องในโรงเรียนของเรา นี่คือนโยบายด้านการศึกษานะครับของผม แล้วภาพฝันของผมนะครับ ที่ผมอยากเห็นรพสตในจังหวัดราชบุรีนะครับ ที่มีการถ่ายโอนมาแล้ว เจ็ดสิบเก้า แห่ง ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ของรพสตในจังหวัดราชบุรี พี่น้องทราบไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยผู้สูงวัยนะครับ ที่มีอายุ หกสิบ เกิน หกสิบ แล้วเนี่ยในจังหวัดราชบุรีนะครับ มีกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คนนะครับ หรือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในจังหวัดราชบุรี เรากำลังก้าวสู่สังคมแห่งผู้สูงวัยอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ การพัฒนารพสตจึงสำคัญครับ พี่น้องเห็นไหมครับ การไปโรงพยาบาลนะครับ มันมีความแออัดอย่างมากนะครับ ผมต้องพาพ่อตาไปโรงพยาบาลทุกเดือน ผมเห็นสภาพนี้ครับ ต้องไปตั้งแต่ตีห้ากว่าจะพบหมอพบแพทย์ประมาณบ่ายสองสามโมง และทุกคนผมคิดว่าก็เหมือนกัน การไปแออัดอยู่ในโรงพยาบาล การมีรพสตที่ดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชน พี่น้องคิดว่าดีไหมครับ ทำอย่างไรครับที่เราจะพัฒนาได้ สองประการครับ สองประการเท่านั้นที่จะพัฒนารพสตได้ หนึ่ง ดูแลอุปกรณ์ที่ยังขาดแคลนอยู่ในรพสต การดูแลเรื่องการทำคลินิกทันตกรรมครับ คลินิกกายภาพ คลินิกเบาหวานความดัน คลินิกแพทย์แผนไทยครับ อุดหนุนเครื่องมืออุปกรณ์ให้ครบ ผมทราบว่านะครับยูนิตทำฟันเนี่ยในบางรพสตใช้มาแล้วกว่า สิบห้า ปี ผมถามพยาบาลในรพสตว่าพี่ครับ แล้วน้องหมอฟันผมจะใช้ได้ไหมครับ เพราะเทคโนโลยีตอนนี้มันมันเป็นออโต้กันไปหมดแล้ว คุณพี่พยาบาลบอกว่าน้องๆก็ทำใช้ไม่ค่อยได้ อยากจะเปลี่ยนเหมือนกัน นี่คือบทบาทสำคัญครับ ที่จะเข้าไปดูแลเรื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้มันทันสมัยเพื่อจะดูแลพี่น้องในชุมชนได้อย่างใกล้ชิด และมีคุณภาพดีมากขึ้น เมื่อมีเครื่องมือแล้วก็ต้องมีบุคลากรครับ เปิดกรอบบุคลากรทางการแพทย์ให้เพิ่มขึ้น ปัจจุบันนี้มีกรอบอยู่แล้วในบางรพสตแต่ยังขาดบุคลากรอยู่ งบประมาณมีอยู่แล้วครับ การถ่ายโอนมา เพียงแต่เรายังไม่ได้หาคนอย่างจริงจัง ผมจะต้องเข้าไปเอาใจใส่ไปดูแลให้อย่างใกล้ชิด ต้องเรียกกองสาธารณสุขมาพูดคุยว่าต้องพัฒนาเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน หากผมได้โอกาสเข้าไปบริหารอบจ.ราชบุรี การสร้างแรงจูงใจให้กับพี่น้องบุคลากรทางการแพทย์ในรพสต.ให้ความมั่นคงความก้าวหน้าในอาชีพเพื่อให้เขาได้เพิ่มศักยภาพในการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ความหวังความฝันต่อไปคือการทำเรื่องน้ำประปานะครับ ผมอาจจะยังทำน้ำประปาครัวเรือนใช้น้ำประปาชุมชนน้ำประปาหมู่บ้าน อีกหมื่นอีกหมื่นกว่าครัวเรือนยังน้ำประปายังคนถามว่า เฮ้ยอบจ.จะทำได้เหรอ มีเงินพอเหรอ อย่างที่ผมบอกครับ งบการลงให้ได้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของจังหวัดราชบุรีอย่างแน่นอน ดีไหมครับ นี่คือนโยบายสำคัญสามนโยบาย อันนี้ผมอยากจะเล่าความฝันสักเล็กน้อยที่ผมเล่าไปแล้วตอนเด็กว่าผมขึ้นรถเมล์ไปเรียนด้วยความสะดวกสบาย ผมอยากจะเพิ่มช่องทางเพิ่มทางเลือกในการเดินทางให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน รถเมล์ที่ดีจะต้องเกิดขึ้นในยุคสมัยผมครับ ทางเลือกในการเดินทางด้วยรถเมล์สะดวกสะอาดและปลอดภัยและตรงเวลา นโยบายทำรถไฟสายอบจ.ผมจะผลักดันอย่างเต็มที่ให้เกิดขึ้นได้ วันนี้ครับผมเดินทางจากอำเภอเมืองมาที่สถานีบ้านโป่งและเดินทางมาที่นี่เดินเท้ามาที่นี่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตร ผมใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีเท่านั้น ค่ารถไฟ เจ็ด บาทครับ ดีไหมครับ ถ้ารถไฟถ้าราคาการเดินทางมันถูกอย่างนี้ นี่คือทางเลือกในการเดินทางเพื่อให้ผู้มีรายได้น้อยได้มีทางเลือกในการเดินทางนะครับ ให้ลูกหลานของเราสามารถไปเรียนได้นะครับ ตอนเช้าไปตอนเย็นกลับนะครับ มีทางเดินทางที่สะดวกปลอดภัยและตรงเวลานะครับ นี่คือความฝันของผมที่อยากจะให้เกิดที่ในจังหวัดราชบุรีนะครับ สุดท้ายครับสำคัญเลยการทำนโยบายอบจ.ให้โปร่งใส การตรวจสอบงบประมาณ เพราะว่างบประมาณเนี่ยเกิดจากภาษีของพี่น้องประชาชน เกิดจากหยาดเหงื่อแรงงานของพี่น้องประชาชนที่เป็นภาษีที่ให้เราไปทำงบประมาณ ฉะนั้นผมให้ความสำคัญกับประชาชนชาวราชบุรีในการเข้าไปมองดูการทำงาน การทำนโยบาย การทำโครงการต่างๆ การใช้เงินให้มีคุณภาพ มีคุณค่า มีคุณประโยชน์แก่พี่น้องประชาชน ช่องทางการสื่อสารต่างๆ การไลฟ์สด การประชุมสภา เพื่อให้พี่น้องได้เห็นการทำงานในสภาเราว่ามีใครเบี้ยวใครโกงเราบ้างนะครับ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งสำคัญการสื่อสารระหว่างอบจ.กับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะผ่านแอปพลิเคชันบนเว็บไซต์ต่างๆ เทคโนโลยีการสื่ออบจ.ราชบุรีมีงบประมาณ เก้าร้อย ล้านบาท มีเงินสะสมอยู่ในกระเป๋าอีก สามพัน ล้านบาท เพียงพอครับที่เราทำนโยบายที่ยกระดับคุณภาพชีวิต สาม นโยบายดีๆ ที่อยากจะยกระดับคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ผมไม่อยากส่งต่อมรดกแห่งความเจ็บปวดให้แก่ลูกหลานของเราลูกของผมในอนาคต ฉะนั้น อำนาจอยู่ในมือของพี่น้องประชาชนแล้วครับ อำนาจอยู่ในมือของพี่น้องประชาชนแล้ว อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนครับ การตัดสินใจในวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญที่การตัดสินการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนจะเปลี่ยนแปลงจังหวัดราชบุรีให้เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ให้โอกาสผมครับ ชัยรัตน์ผู้สมัครนายกอบจเบอร์หนึ่งจากพรรคประชาชน หนึ่งกันยากาเบอร์หนึ่งราชบุรีเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับหนึ่งกันยากาเบอร์หนึ่งครับ